บติดเลยนะนี่
จีบเพื่อนแต่เนาะ
เออเอาลองเบิ้งลองเบิ้งฮัตติด
โอ้เต้าเอกทำไมช่างน่ารัก
เออ
อยากรู้จักอยากสัมผัสและพบเห็น
เออ
อยากรู้จักเต้าเอกตัวเป็นๆจะหำเหม็นไหมนะอยากดมเอ่ย
เออ
โอ้ย
โอ้ยก่อนจะไหนจะวางสัตว์
อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้วก็มานี่เนี่ย
ฮะ
อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำละตี
เมน
ก่อนอย่างล่าโมกล่าอย่างนี้เขาเรียนจบสูงปริญญาตรีนี่เอาไปเบิ้งไปหยอกกันเมื่อกันนะ
เอา
เอาคือว่านัดกันแน่
เอาเอาพูดเอาพูด
เอา
เอาเบิ่ง
เอาพูด
เออเอาเอาพระเอกละ
เออเจ้าหยอกคอยเอา
อันเต้าเอกอะไรจะสู้เต้าละ
เอ
เออ
อนั่น
มาเถิดมามาชิมของอีน้อง
โอ้ย
ถ้าชิมแล้วจะเหมือนดูหนังลำยอง
โอ้ ทำไม
มีแหง
โอ้ย โอ้ยนี่บอ
คอยว่า
สวงไหนซ้ำนี่ตี
เออ
บ่ออกไม่แห้งดอกคอยว่าสิเมาคืออีลำย่อง
เอาสู่เขาว่าเฮา
ซีมของเจ้า
สู่ยุติทางนั้น
สัวตี
สู้สู้
เต้าละบิ๊กกี้ อย่าหลงเลย
เออ
โอ้อกเอ๋ยเต้าอีกใหญ่เท่าแขน
เออ
อยากให้ดูอยากให้ มาควงแขน ใหญ่เท่าแขนจริงไหม จริงๆเอ้ย
ใจเท่าแขนไม่กลัวกลัวไม่เลิศ
เออ
นี่ประเสริฐสี่สิบเก้าเจ้าจนไหว
เออ
นั่นเห็นไหมดูเอวเอาใหม่ นี่ประเสริฐสี่สิบเก้าเด้าไวไว เด้าไวไว โอ้ยมาเด้าไปแต่ว่าได้ลูกแถวบู
ว่าเดาไปแต่บ่ได้ลูกจังไหนเมื่อคืนแม่เต้าหกเก้า
พี่
เกือบแม่นข่อยนอนบ่ตื่นเมื่อเช้านี่
โอ
เออ
้